หลวงตาม้าวัดถ้ำเมืองนะ ตำบลเมืองนะ อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ได้เมตตาจารอักขระแผ่นทอง และเจิมรูปหลวงปู่ทวด รุ่นมหาจักรพรรดิ จัดสร้างโดยพระครูวิสิตสรการ พระครูไทย ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพิชยญาติการาม วรวิหาร ประธานมูลนิธิพุทธสุวรรณภูมิ ซึ่งจะประกอบพิธีเททองหล่อหลวงปู่ทวด รุ่นมหาจักรพรรดิ ในวันอังคารที่ 6 เมษายน 2564 เวลา 17 นาฬิกา ณ วัดพิชยญาติการามวรวิหาร เขตคลองสาน กรุงเทพมหานคร ร่วมสั่งจององค์หลวงปู่ทวด รุ่นมหาจักรพรรดิได้ตามรายการนี้ ขนาดหน้าตัก 12 นิ้ว จัดสร้าง 12 องค์ บูชาองค์ละ 98,000 บาท ขนาดหน้าตัก 9 นิ้ว จัดสร้าง 49 องค์ บูชาองค์ละ 25,000 บาท ขนาดหน้าตัก 5 นิ้ว จัดสร้าง 64 องค์ บูชาองค์ละ 10,000 บาท วัตถุประสงค์ของการจัดสร้างเพื่อหารายได้สมทบทุนในการสร้างวัดพุทธชินวงศ์ปุปปสมาราม ณ ม่อนเอกคีรีรมณียธรรม ตำบลห้วยแก้ว อำเภอภูกามยาว จังหวัดพะเยา รับองค์หลวงปู่ทวด รุ่นมหาจักรพรรดิภายในเดือนพฤษภาคม 2564 รายละเอียดการจอง แจ้งความประสงค์ได้ทางเพจ Facebook หลวงปู่ทวด รุ่นมหาจักรพรรดิ และ Line ID @thai456 มีแอดข้างหน้า สำหรับผู้ที่สนใจ ร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธาได้ที่ ธนาคารไทยพาณิชย์ เลขบัญชี 037 256 9926 ชื่อบัญชี มูลนิธิพุทธสุวรรณภูมิ ติดต่อสอบถามได้ที่โทร 084 456 4298 066 165 1495 099 459 9365